นอกนะ
อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาดูวิธี ถอดบานสวิงนะครับ ถอดประตูบานสวิงนะทุกคน ก่อนอื่นเรา ต้องยิงดีเบตออก นี่มีดีเบตนะ
ไขควง ไขควงมา
นี่ อยู่ตรงหัว
อืม
อ๋อใส่
เฮ้ย
เหมือนเหมือน
เฮ้ย
ดอกหน่อย แค่ข้างล่างเนี้ยข้างล่าง อ่า หมุนหมุนหมุน โอ้ยหมุนเหียปัดเลย
เออพอดีนะ
นี่นะครับ ในเป็นประกับ หกเหลี่ยมนะครับ ขันออก นี่ครับ ใช้หกเหลี่ยม
ทำไมถึงไม่ออก
หุ่นนะครับไม่รู้ว่าเบอร์อะไร เล็กกว่าห้ามิล หกเหลี่ยมมิลไม่ได้นะ
โอ้ถอดออกข้างนอกเดี๋ยวคุณเพื่อพอแล้ว
นี่นะ ออกแล้วว่าประกับ
ถอดแล้วอันนี้เราประกลับนะ
ระวังมันงวยลงเลย
อืมอืมมันบ่หมดหรอก
ใช่ พี่มึงไปอยู่ทั้งคน
ไปออกไป
เอาไปครับจะดันออกไปทั้งหมด
กลับได้
นี่นะครับถอดประกับออก สวิงมันต้องเอานั่นได้หรอเอาบันไดออก
อันอันอันที่ว่ามันหยิบอยู่อะ
สวิงมัน สวิงมันอยู่ตรงเลย
วิ่งอยู่ตรงห้องก็ต้องเอาบันไดออกเขาเปิดตรงๆ
ประตูห้องปิดตรงมาไดดิ <laughs> ปัญหา
อยู่กับว่าค่อย
ปล่อยอะไรนี่
กึ๊บ
อ่าเนี่ย
อ่าอยู่กับว่า เออ
อ่าเรียบร้อยแล้วครับ
นก
ดึงออกตรงๆมันข้างล่างเป็นนะมา
เออลงไปรู้กัน
ไปถอยไปต้อง
ไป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 
นี่นะครับ ออกแล้วข้างล่างเป็นเสา นี่เสากลมข้างบน ลงข้างบน ข้างบนเป็นประกับเฉยนะครับ นี่นะ โอเคเรียบร้อยนี่วิธีถอดบานสวิง งุมหาตั้งโดน